ไม่มีครับ
มีอีกไหมครับ
มีติอีกครับ
อันนี้มนเลยครับ
โอเค
โอ้มันเลยนะครับแค่พูดกันสื่อสารกันก็มันแล้ววันนี้
เอ่อ ครับ
นะ
อันนี้คือกับนัจกีอาจารย์ผมอยากจะถามว่า ธรรมะที่ประกอบกับเพลงโดยเพลงมันเอง ประกอบ ผสมกับเพลง ที่ ธรรมะที่มีมีเพลงออมด้วย
อ๋อธรรมะมีเพลง
แล้วแล้วก็ มีเพลงอ้อมแล้วก็เพลงที่อ้อมโดยธรรมะด้วยผมอยากจะถามว่าอันไหนน่าฟังและก็เช่นการที่เปิดเอ่อเปิด
อ๋อ
เปิดตอนเที่ยงเนี่ยที่เปิดอะไรนะ พุทธังสรณังคัจฉามิอันนั้นแหละอันนั้นก็มีเพลงมาด้วยอันนั้น
อ่า
พุท
น่าฟังไหมครับ
ธังสรณัง คัจฉามิอย่างเงี้ยล่ะ
ครับ ครับก็ก็มีดนตรีมาด้วยครับแล้วก็เช่นกันเอ่อสวดเอ่อไพเมตาแล้วก็ อะไรนะ
กับเพลงที่เบสใช่ไหม
สติปัฏฐานสติสติปัฏฐานทำนองพม่าแล้วก็มีเสียงดนตรีด้วยฉะนั้น
อ่า
ฟังได้ไหมครับ
อะไรนะ
ผมอยากจะถามว่าที่มีที่มีเสียงที่มีดนตร
หนึ่งสองสามี
ธรรมะที่มีดนตรีผสมมาแบบนั้นแหละ
หนึ่งสองสาม
เราเป็นเณรนั่นแหละนะฟังได้ไหม
ฟังได้ไหม
ครับผมแล้วก็ฟังแล้วมีการขาดศีลไหมครับที่ธนกรรมไหมครับ
อ๋อ
เข้าใจครับอาจารย์เดี๋ยวตอบได้ครับ
อานิมนต์ครับ
เดี๋ยวลองตอบก่อนนะครับถ้าอะไรเดี๋ยวพระอาจารย์ช่วยเสริมกันนะครับ
ผม
ผมฟังเข้าใจตลอดนะอาจารย์นะฟังท่านเข้าใจตลอดเลยนะโอ้คุ้นเคยแล้วอาจารย์สำเนียงกัมพูชานะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย เนี่ยจะคิดในแง่ไหนดีนะครับถ้าในอรรถกถาเนี่ยท่านพูดไว้สลับกัน นะอรรถกถาหนึ่งเคยอ่านใช่ไหม อรรถกถาหนึ่งนะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับ แต่ที่ผมยกมาเคยจดไว้อยู่ในวชิรพุทธินะครับถ้าวชิรพุทธิฎีกาจะบอกว่าทำพูดปาลีให้ฟังดีกว่าจะได้เห็นศัพท์ด้วย คีตูปะสันหิตังปะนะธัมมังโสตุงวัตตินะครับนี่อยู่ในทีฆนิกายอรรถกถานะ คีตูปะสังหิตังปะนะธัมมังโสตุงวัตตินะครับแต่การฟังธรรมที่ประกอบกับคีตะหรือกับดนตรีเนี่ยสมควรนะครับ คือเป็นธรรมะและมีดนตรีประกอบ ถ้าทีฆนิกายอรรถกถาบอกว่าสมควรนะครับ ส่วนธรรมคีตะ คือเป็นดนตรีที่ประกอบด้วยธรรม นะนี่ไม่สมควร นี่มันต่างยังไงคิดออกไหม ธรรมที่ประกอบกับดนตรีดนตรีที่ประกอบด้วยธรรม
ใช่ อืม
เห็นความแตกต่างไหมครับ
แล้วมันต่างกันยังไง
ธรรมที่ประกอบด้วยดนตรีก็อย่างเช่นคาถาเราไหมครับคาถาต่างๆที่เราสวดกันอะ มีดนตรีประกอบอย่างนี้นะ มีฉากมีฉากหลังหรือว่าแต่ถ้าทำอ่า ธรรมคีตะนะครับดนตรีที่ประกอบด้วยธรรมก็คือการร้องเพลงอะไรสักอย่างนะครับแล้วมันมีเนื้อหาธรรมะอยู่ในนั้นเห็นไหมการร้องเพลงหรือการสวดอะไรก็แล้วอะที่มันเป็นเพลงอะนะครับ มีเนื้อหาธรรมะอยู่ในนั้นนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังก่อนนะถ้าตรงนี้นะครับถ้าในทีฆนิกายอรรถกถาบอกไม่ควร
ครับ
แต่ถ้าเกิดใน อรรถกถาของขุททกปาฐะพูดสลับกัน
อืม
บอกว่าถ้าเป็นธรรมคีตะควรธรรมที่ประกอบกับดนตรีไม่ควร คือพูดง่ายๆสลับกับเมื่อกี้
อืม
นะเราจะเอาแบบแข็งหรือแบบอ่อน ถ้าแบบแข็งก็คือไม่ควรทั้งสองอย่าง
อืม
แบบอ่อนก็คือควรทั้งสองอย่างนะครับ แต่ก่อนจะพูดถึงในถ้าพูดถึงหลักให้ฟังก่อนเนาะถ้าตามวิมติมันจะ หลักทั้งหมดของวินัยแหละก็จะมีถืออยู่นะครับคลุกะละหุเกสุคลุเกถาตพันติเอตังวินิยละกนังนะครับในบรรดาข้อวินิจฉัยที่หนักและข้อวินิจฉัยที่เบานะครับพึงตั้งอยู่ในข้อวินิจฉัยที่หนักนะครับ แต่ก่อนจะถึงตรงนี้เนี่ยอยากให้ฟังประเด็นที่ในมังคลสถีปณีนะครับใครแปลปทสี่มาแล้วอยู่ในเล่มสองนะ ท่านพูดไว้อย่างนี้นะครับว่าอวิสูกะภูตัสสะคีตัสสะสวนังกถาจิวัตตินะ เรื่องเอ้าขออภัย อวิสูกะภูอวิสูกะภูตัสสะคีตัสสะสวนังกถาจิวัตตินะครับการฟังดนตรีนะครับที่ไม่เป็นข้าศึก สมควรฟังได้ในบางคราวนะครับ ไม่ใช่คำนี้นะ ท่านยกตัวอย่างมงคลท่านยกตัวอย่างเรื่องภิกษุที่เดินไปในป่านะครับได้ยินอะไรหญิงที่ หาอะไรครับทำได้ไหมทำอาชีพอะไร หาฟืนหรือเปล่าครับ
หาฟืนหรือเปล่า
นะที่ว่าร้องเพลงที่เกี่ยวกับอนัตตาอะไรใช่ไหมครับฟังแล้วก็บรรลุธรรมใช่ไหม
ครับ
ท่านก็เลยให้แง่มุมอย่างเงี้ย ว่าในเพลงบางอย่างนะครับจะเป็นถ้าเทียบตรงนี้นะครับจะเป็นธรรมะที่ประกอบด้วยธรรมก็ตามธรรมที่ประกอบด้วยธรรมธรรมที่ประกอบด้วย นะ พูดผิดเอาใหม่จะเป็นธรรมที่ประกอบด้วยดนตรีก็ตามดนตรีที่เป็นธรรมะก็ตามเนี่ย ก็ ถ้าเกิดตามมงคลนะก็สมควรฟังได้ในบางคราวนะครับ อ่าก็ใครมีเสริมไหมครับ
มีเสริมไหมครับอาจารย์สมบูรณ์ครับ ไม่เสริมนะ ก็ท่านจะเอาอย่างไหนล่ะครับ <laughs> บอกว่าได้ทั้งสองอย่างเหมือนกันแต่เป็นบางคราว นะครับ บางทีก็ ธรรมะที่ประกอบดนตรี บางทีก็ดนตรีที่มีธรรมะ นะครับ ต้น
โอกาส
อนิมนต์
สักหน่อยนะครับอาจารย์
ครับ
พอดี ผมก็พอจะระลึกได้อยู่นะครับตรงเรื่องนี้อาจารย์ผู้รจนามังคลถาธิปดีเหมือนจะ สรุปใจความที่ผมเข้าใจนะผมจะ เข้าใจว่าที่ท่านบอกว่าไอ้เพลงขับนะครับที่ประกอบด้วยธรรมเนี่ยมันสมควรบางคราวหมายถึงว่าที่ผมเข้าใจคือธรรมะเนี่ยมันสูงนะครับแต่เพลงขับอ่ะมันต่ำ นะครับเพราะฉะนั้นการเอาธรรมะเนี่ยมาทำให้เป็นเพลงขับเนี่ยมันไม่สมควร นะครับคืออย่างเช่นเอาอิติปิโส มาร้องให้มันเป็นเพลง นะครับสมมุติโลโซเอาไปร้องอย่างนี้นะครับเอาอิติปิโสไปร้องเลยนะครับคือไม่ได้สวดนะเอาไปร้องนะครับ แต่กับอีกคนหนึ่งเป็นนักดนตรีนั่นแหละ แต่แต่ง เนื้อหาของเพลง ให้เป็นธรรมะ นะครับอันนี้คือเอาของต่ำเนี่ย ให้มันสูงขึ้นนะครับคือเพลงขับมันต่ำ แต่ทำให้มันสูงขึ้น แต่ถ้าเกิดอย่าง นักดนตรีไปเอาอิติปิโสเนี่ยเอาของสูงมาทำให้มันต่ำนะครับที่ผมแปลเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจารย์มังคลัตถทีมณีเนี่ย ท่านจะเอามตินี้นะครับคือว่าไอ้ เพลงขับ ที่ประกอบด้วยธรรมเนี่ยสมควรบางคราวเพราะท่านจะยกตัวอย่างการบรรลุธรรมนะครับ จากเพลงขับที่มันอิงธรรมะ นะครับหรืออย่างเช่นพระพุทธเจ้านะครับในเอลกปตะเนี่ย ก็จะทรง สอนเพลงขับนะครับที่มันเป็นธรรมะนะครับพระองค์จะไม่สรรเสริญการนำธรรมะ มาทำให้เป็นเพลงขับนะครับพระเจ้าเอาธรรมะมาสวดให้มันเป็นเสียงยืดเสียงยาวเสียงอะไรต่างๆแบบนี้นะครับเว้นไว้แต่สารพันยะนะครับพระองค์ก็ไม่ได้อนุญาตเอาไว้เพราะฉะนั้นผมที่ผมแปลผมเข้าใจว่าอาจารย์ต้องการจะสื่อแบบนี้นะครับแต่อาจจะเข้าใจผิดก็ได้ เพราะท่านไม่ได้ยกตัวอย่างการนำธรรมะมาเป็นเพลงขับเป็นอุทาหรณ์เลย นะครับท่านจะยกอุทาหรณ์ที่เป็นเพลงขับที่ประกอบด้วยธรรม นะครับก็ให้แง่มุมไว้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะ
โอ้ดีนะครับ ผมว่า อาจารย์นรินทร์อาจารย์มหานรินทร์เนี่ยพูดดีนะฮะ ผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าผมเคยสนทนากับอาจารย์ท่านหนึ่งท่านชอบไปสอนโยม ที่มาเลเซียนะฮะ สอนสมาธิ ท่านบอกว่า ผมเนี่ยชอบ ดนตรีทิเบตเหมือนกันดนตรีมันเย็นมันมีอะไร มันมีเครื่องดนตรีอ่ะ นั่งแล้วมันเป็นสมาธิ ไอ้จริงๆแล้วผมฟังด้วยกันนะนั่งฟังอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับผมก็ไม่เห็นว่าผมเป็นสมาธินะครับ ท่านบอกว่าเปิดแล้วมันจำเป็นเย็นนั่งสมาธิเนี่ยได้จิตนิ่งนะครับ ผมก็ หรือผม กิเลสหนากว่าท่านก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่หรอกครับมันเป็น มันบันเทิงนะครับ คือธรรมะเอาไปเป็นบันเทิง ผมคิดอย่างนี้นะ มีความเห็นคล้ายๆกันฮะเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้ตัวอย่างที่พระบรรลุธรรมที่มาฟังเพลงขับตรงนั้นเนี่ย ก็คือเขามีเจตนาจะร้องเพลงตามภาษาของเขาน่ะแต่ว่าเนื้อหาสาระเนี่ยมันไปอิงธรรมะ ซึ่งพระมาฟังแล้วก็มาเจริญกรรมฐานต่อก็ได้บรรลุธรรม อย่างนี้นะครับ แล้วก็มี ทุกวันนี้เนี่ยเขาแต่งเพลงแต่แต่งเป็นเนื้อหาธรรมะเข้ามา อันนี้ก็ ผมก็ว่าฟังดีอยู่คือคือมัน มันต่างกันลิบลับนะครับถึงจะแบบแต่งกันเป็น เป็นดนตรีใส่ดนตรีเหมือนกันระหว่าง อันหนึ่งเนี่ยเป็นเนื้อหาธรรมะล้วนๆอ่ะอย่าง อ่า อะไรอ่ะพุทธังสรณังคัจฉามินะแต่ผมฟังไปแล้วเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าเอาของสูงไปต่ำอย่างเงี้ยอย่างยังไงอย่างนั้นแหละ แต่อันนี้เนี่ยพยายามเอาของต่ำมาเป็นของสูง ผมก็เห็นเห็นตรงกันอย่างนี้อยู่ว่าความเหมาะความควรนะครับ หรือมีใครจะ เสนอความคิดเห็นยังไงครับ ตกลงคนที่ถามเนี่ย มีความเข้าใจไหมครับ ว่าเหมือนด้วยเหรอครับ
ก็ผมเข้าใจเหมือนที่อาจารย์พูดที่สุดท้ายนี่อาจารย์ครับ
ครับ
เข้าใจเหมือนว่าการเอา เช่นการสวดมีบทหนึ่งที่สวดกรณี
ครับ
กรณีนี้เพลงเหมือน อ่าฮิปฮอปอ่ะ
อ่า
เหมือนฮิปฮอปเลยครับ
ใช่ครับ
Popular sing อ่ะ
คือคนมักจะพูดอย่างนี้ผมเคยฟังความคิดเห็นนะ ฟังพระนักเผยแผ่ เรา ทำยังไงก็ได้ ไปเทศแบบโบราณเนี่ยเขาจะใช้คำว่าโบราณครับผมก็ไม่รู้ว่ามันโบราณยังไงนะ ไปเทศแบบโบราณไม่ได้หรอก เราต้องพัฒนาเราต้อง ให้มันเข้าไป นะทุกวันนี้เขาจะทำแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกศาสตร์แบบนี้เนี่ยเขาจึงเอามาใช้ในการเผยแผ่อยู่ด้วยแล้วดังด้วยนะ อย่าง พระมหาสมปองตาลปุตโตเงี้ย เห็นไหม เจริญความแว่อย่างเงี้ยนะครับ เจริญความว่าอะไรนะ สรุปแว่อย่างเงี้ยครับหาตุ้มครับผมดูแล้วมันก็เหมือน เด็กๆเขาเล่นกันนะ ผมก็ไม่รู้นะ เขาก็จะ คือคนชอบไม่ได้ชอบแบบศรัทธา แบบ เขาศรัทธาพระพุทธเจ้าเขาศรัทธาพระ อัครสาวกแต่ว่า เขาศรัทธาก็คือว่ามันมันมันตลกโปกฮามันเหมือนกับ ตลกคาเฟ่นะครับผมดูดูนะ ดูเท่าที่ถามครู ที่เขาได้ไปฟังไปอะไรมา เขาก็จะพูดในลักษณะแบบนี้คือฟังแล้วมันไม่ง่วงว่างั้นเถอะ แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้เกิดความ สลด ใจหรือว่าได้ข้อคิดอะไรจากธรรมะอะไรมันฟังไปแล้วมันตลกโปกฮาเหมือนเหมือนฟังพวกตลกคาเฟ่ประมาณนั้นนะครับ ผมก็มีความคิดเห็นแบบนี้อยู่เหมือนกัน
โอกาส
ครับ
ผมมี ความคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ
เอาคิด
อยากให้ท่านอาจารย์มหาศรีรนันท์ช่วยอ่านข้อความอรรถกถาเมื่อกี้ฟังอีกรอบหนึ่งครับข้อความของอรรถกถานะครับ
ว่ามาครับ
อ๋อขอการนะครับ
ทีฆนิกายนะครับ
อ่านให้ฟังเลยก็ได้นะครับเนาะอ่านตามแบบเลยนะครับ เริ่มตอนแรกก่อนนะครับบอกว่าคำว่าสาธุกิริตะคีตังวานะครับความว่าการฟัง ปาจินนคีตะ ไม่สมควรนะปาจินนคีตะนี่ยกผ่านไปก่อนนะครับไม่รู้เหมือนกันคืออะไรเขาบอกไม่สมควร เขาบอกคีตูปาสันหิตังปนะธัมมังโสตุงวัตตีติทีฆานิกายถกถายังวุตตันติวุตตัง มีคำกล่าวไว้นะครับท่านก็อ้างมานะ ในทีฆนิกายอรรถกถาเนี่ยท่านกล่าวไว้ว่าการฟังธรรมที่ประกอบกับคีตะสมควรนะครับ โปราณกะไม่ต้องอ่านมาดีก็ได้เนาะแต่ในคันถีบทโบราณนะครับท่านกล่าวไว้ว่า แม้ธรรมคีตะคือไปคิงสลับกับเมื่อกี้นะคือเป็นคีตะที่ประกอบกับธรรมนะครับอันนี้ไม่สมควร แล้วก็บอกว่า แต่เมื่อเมื่อมีการกล่าวอย่างนี้เนี่ยว่า เราทั้งหลายเนี่ยเมื่อมีบุคคลกล่าวถูกไหมมีบุคคลกล่าวขึ้นมาว่าพวกเราทั้งหลายจากร้องเพลงจากพูดให้ท่านฟังคือพูดไม่ใช่พูดให้ท่านฟัง พุทธสาคายามะวัดวาเทมะนะครับคือจาก บรรเลงถวายพุทธเจ้าแปลงนี้ดีกว่านะครับคือจากร้องเพลงถวายพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ไม่ไม่ควรไปรับนะครับไม่ควรไปรับปากเขาไปรับคำเขาว่าเอาเลยโยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บอกว่าสัมปติสัมปติชีตุงนะวัตตินะถ้าโยมเขามาพูดอย่างนี้นะครับว่าเขาจะร้องเพลงถวายพุทธเจ้าเนี่ยไม่ควรจะไปรับว่าไม่ควรจะไปรับนะครับ บอกว่าเป็นอาบัติทุกกฎด้วยทุกกตังโหติ พูดอย่างนี้เหมือนกับเป็นการบอกให้เขาร้องเพลงนะครับฉะนั้นไม่ควร แต่เมื่อเขาพูดว่า ผมจะ บูชาผมจะกระทำการบูชาผมจะ แสดงชาดกหรือว่าจะเล่าเรื่องนะครับแต่อาจจะเป็นเพลงนะแต่ว่าเขาพูดคำพูดนี้แต่คำอื่นพูดนะครับไม่ได้บอกว่าผมจะร้องเพลงให้พุทธเจ้าอะไรอย่างนี้นะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยจะรับว่าสาธุไม่ควรนะครับ นี่ไม่ใช่รับพุทธิฎีกาท่านยกมานะ ส่วน อีกที่หนึ่งนะครับนี่เอามาจากคัมภีร์ กังขาวิตรณียพินวาฎีกานะครับท่านบอกว่า ชื่อว่าธรรมภานะกะคีตังนะครับก็แปลว่าดนตรีที่เป็นการอะไรนะสวดธรรมนะครับ
เอาของอรรถกถาก็ได้นะครับ
ฮะครับ มีเรื่องนะ
ที่ผมเคยไปเจอมาเหมือนกันนะครับที่สิกขาบทที่สิบของปาจิตตีภิกขุณีนะครับท่านก็ยกข้อความเนื้อความที่อาจารย์อ่านมาเนี่ยครับ ผมเข้าใจอีกไปคนละด้านกับที่ทางวิทยากร ได้อธิบายไปเลยนะครับ เข้าใจว่าที่เพลงขับธรรมะที่ประกอบกับเพลงควรเพราะเราใส่ใจฟังธรรมะไม่ได้ใส่ใจฟังเพลงนะครับไม่ได้ใส่ใจฟังเสียงดนตรี แต่ดนตรีที่ประกอบกับธรรมะไม่ควรเพราะไอ้เสียงดนตรีไม่ควรกับเรา นะครับ ผมเข้าใจอย่างนี้เลยเพราะว่ามีปาฐะอย่างนี้ไว้กับข้างกัน ธรรมะที่ประกอบกับเพลงควร แต่ ธรรมะที่ประกอบกับดนตรีควรแต่ดนตรีที่ประกอบกับธรรมะนั้นไม่ควร อย่างนี้นะครับผมเข้าใจอย่างนี้เลยนะครับตามที่ผมเคยดูมานะครับไม่ว่า เข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดนะครับ นะอันนี้เป็นแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งนะผมก็เคย ดูมาสองสามที่นะครับก็เข้าใจอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นแง่มุมนี้นะครับแต่ผมจะถามคำถามนะครับ
อานิมนต์ครับ
วันนี้ผมเสนอความคิดเฉยๆแต่ผมถามคำถามหนึ่งนะครับ เรื่องที่ถามผ่านไปเมื่อกี้นะครับว่าที่อาจารย์หาศรีรนันท์นะครับพูดไปว่าที่สามเณรถามนะครับว่าที่ไม่ใช่อุปัชฌาย์ ให้แต่สรณคมได้ไหมนะครับ อาจารย์ศรีรนันท์ตอบว่าได้ใช่ไหมครับ ได้ในกรณีผมเลยสงสัยว่าในกรณีที่อุปัชฌาย์อนุญาตหรือว่าในกรณีไหนไอ้คำที่ว่าได้ตรงนั้นนะครับ
ขอโอกาสครับได้เลยครับในแบบอะไรเขาบอกว่าแม้อุปัชฌาย์ไม่ได้สั่งเลย จะให้บวชก็ควรนะครับและคำว่าให้บวชในที่นั้นตอนนี้ถึงก่อนบวชนะคำว่าให้บวชในที่นั้นในวิมติวิโนทนีฎีกาขยายว่ามาถึงให้ทั้งสามอย่างอะเออสามเณรทวนหน่อยจำได้ไหมคำว่าบรรพชามีอะไรบ้าง หนึ่ง ปลงผมสอง ห่มผ้ากาสายะสาม ให้สรณคม วิมติขยายว่าทั้งสามอย่างเลยนะครับแม้ไม่ได้สั่งก็สามารถให้ได้นะครับแทนอุปัชฌาย์นั่นแหละ
แทนอุปัชฌาย์นะครับ
เขาใช้ว่าถ้าตามศัพท์นะมันจะอุปัชฌายังอุทิสะปภาเชติ นะครับบวชเจาะจงอุปัชฌาย์
แสดงว่าเอาเจาะจงอุปัชฌาย์ไปเลยเราไม่ต้องมีอุปัชฌาย์หรอกไม่ต้องมีพระที่เป็นอุปัชฌาย์อยู่แถวนั้นเลย เจาะจงเอาท่านไปนู่นท่านไปกรุงเทพอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ผมอยู่เนี่ยผมอยากจะบวชให้พระให้เออผมอยากจะบวชให้เณร ผมก็บวชไปเลยเจาะโดยเจาะจงท่านอย่างนี้เลยเหรอครับ
ขอโอกาสครับตามแบบนี่คืออุปัชฌาย์ไม่ว่างครับ
อันนั้นผมเข้าใจว่าไม่บ้างแต่น่าจะได้รับการอนุญาตจากท่านก่อนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ
นั่นแหละ ครับ แต่มีจริงมันจะมีว่าไม่แม้ไม่ได้สั่งเลย มีพูดอย่างนี้นะครับ แม้ไม่ได้สั่งเลยเขาใช้คำนี้นะมีปาฐะเลย
มีภาษาเลยใช่ไหมครับ
แต่ตอนมีไล่มาเรื่อยๆก็สั่งก่อนแล้วก็แม้ไม่ได้สั่งเลยนะครับดังนั้นก็มีอยู่นะครับปาฐะ
อืม
แต่ว่าเขาไม่ใช่อุปัชฌาย์นะก็ต้องถือว่าอุปัชฌาย์คือรูปที่ นั่นแหละแล้วอุปัชฌาย์นั่นแหละเขาว่าให้แทนเฉยๆนะฮะ
แต่ต้องใส่ใจอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับต้องใส่ใจนะครับถ้าไม่ใส่ใจก็ถือว่าเราเป็นอุปัชฌาย์เองก็จะมีอาบัติได้นะครับถ้าองค์คุณไม่ครบ
อ่าขอบคุณครับ
ครับก็คง มีคำถามอะไรไหมครับจะ มีคำถามขึ้นมากอง สามสี่ แผ่นแล้วนะครับ